สวัสดีเจ้า เมนูไทบ้านวันนี้เฮาจะแก๋งผักแปมใส่กระดูกหมูย่างนะเจ้า อันนี้ผักแปมมันเด็ดมาอ่อนๆ บ่ต้องเด็ดต้องไซนะเจ้า ส่วนกระดูกหมูก็ต้องไปหั่นเหียก่อนนะเจ้า ถ่ายต๋อนหั่นบ่ตันนะเจ้า แม่ทำไวมากเนาะ เรียบร้อยก็ไปหน้าเตากั๋นเลยนะเจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป กระเทียมลงไปเจียวนะเจ้า หอมดีแล้วก็เอาพริกแก๋งลงไปผัดไปคั่วเนาะ อันนี้เป๋นพริกแก๋งเมือง พริกแก๋งเหนือนะเจ้า หอมได้ตี้ก็ใส่กระดูกหมูลงไปนะเจ้า สูตรของแม่นี่ก็ผัดรวนเหียก่อนนะ แม่บอกว่าผัดรวนเหียก่อนมันจะบ่คาวนะเจ้า หอมคือหอมขึ้นได้ตี้ก็ใส่น้ำลงไปนะเจ้า กระดูกหมูนี่เป๋นกระดูกหมูป่านะ แก๋งเมินเหียน้อยนะเจ้า แก๋งบ่เมินมันเหนียวนะเจ้า มาปรุงรสเพิ่มเติมเนาะ ใส่รสดีเหียน้อย ชูรสเล็กน้อย กะปินิดหน่อยนะเจ้า ตั้งเดือดบะลอดบะรอด หมูสุกหมูเปื่อยดีแล้วก็ใส่ผักแปมลงไปนะ ผักแปมเป๋นยอดผักนะเจ้า แก๋งสุกง่ายเนาะ จะมีรสชาติขมอ่อมหล่อมนะเจ้า ถ้าแก๋งใส่จิ๊นไก่เมือง จิ๊นไก่บ้านนี่จะลำขนาดเลยนะเจ้า แก๋งใส่หยังก็ลำหมดนะ แก๋งผักแปมนะเจ้า อันนี้เป๋นผักพื้นบ้านนะเจ้า อันนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะเจ้า มาชิมรสชิมชาติเนาะ จ๋างหยังก็ใส่เพิ่มเติมลงไปนะเจ้า ถ้าบ่จ๋างหยังแล้วก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยนะเจ้า เมนูไทบ้านนะเจ้า แก๋งผักแปมใส่กระดูกหมูป่าเจ้า